เอาล่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปและยังไม่ได้เคยกดติดตามผมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย โอเคเนาะ วันนี้ก็ขอให้สนุกกับการดูคลิปแล้วกัน ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าแล้ว แชร์ให้เพื่อนดูด้วยพ่อ KGM หนึ่งร้อย แล้ววันนี้ก็อยู่กับผมคิม พอวันนี้ไม่อยากตะโกนคอแหบคอแห้ง <coughs> วันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำการ สร้างฟาร์ม นะครับผมวันนี้เราจะมาทำฟาร์มข้าวกัน โอเคจะเป็นไงไปดูกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็จะทำการ วางพื้นเป็นพื้นดินทั้งหมดเลยนะ
Okay.
แล้วก็จะล้อมรั้วด้วยหินนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลย ล้อมรั้วก่อนปึ๊บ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  โอเค เมื่อเราทำการล้อมรั้วเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ เราจะแบบประมาณนี้นะครับผม จากนั้นขุดก่อน ขุดประตูก่อน โอเค โอเค จากนั้นนะครับผมเราก็คือ พื้นที่เราจะเป็นขนาด สามสิบสองคูณสามสิบสอง นะครับผม รวมกำแพงด้วยนะก็ สามสิบสองคูณสามสิบสอง นะครับผม ก็ เราจะทำการแหลกมาก เราจะทำการเอาดินมาถมนะครับ โอเค เอาดินมาถมตรงนี้เลยนะครับ ไปไปดูกัน โอเค เมื่อทำการปลูก เอ่อ ไม่ใช่ เมื่อทำการวางดินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็จะเป็นในลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับผม โอเค โอเคนะครับผม พอเราทำการวางดินเสร็จแล้วใช่ไหม เรารอหญ้าโตก่อนนะครับผม แล้วเรามาดูกันอีกทีนึงครับ ระหว่างรอเนี่ยสามารถตกแต่งเพิ่มได้นะครับผม แบบ ภายนอกอะนะ ผมจะใส่เป็นหินให้หมดเลยนะครับผม
Okay.
ตอนนี้ยังโจรอยู่ เดี๋ยวเราจะใช้เป็น cobblestone ทั้งหมดเลย เรื่อยๆไม่มีอะไรทำก็ตกแต่งไปก่อนนะครับผมตอนนี้ ต้องตกแต่งไปก่อน ขนาดเนี่ยแล้วแต่คนจะทำนะแต่ผมขอทำเป็นขนาดประมาณนี้แหละสวยกำลังดี นี่ ของอีก ปึ๊บปึ๊บ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่า ข้างบนเนี่ยผมคิดว่าจะเอาเป็นไม้อยู่นะ เดี๋ยวลองดูแป๊บนึง โอเคมันเปลืองจัดเลย อ่า มันค่อนข้างจะเปลืองนะ ใครที่ไม่รวยไม้อย่าเพิ่งทำแบบนี้นะครับผมก็เอาเป็นอะไรก็ได้เป็น โอ๊กแพลงก็ได้ก็คือไม้แปรรูปอ่ะเออไม้แปรรูปแล้วมาทำนะครับผมอย่าทำแบบผมนะ เปลืองมากบอกเลย นี่ เออ โคตรเปลืองแต่รวยอะครับตอนนี้ ขุดมาค่อนข้างเยอะ ไม่ต้องกลัวว่าไม้มันจะหมด อีกเยอะ ฟาร์มมาเยอะอยู่ แล้วเสร็จเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ทำการแปรรูปไม้นี้ ฟึบ ไม่รู้เพียงพอหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดู แต่ไม่น่าพอนะ เออยังไงดี ขอไปลองลองไปคราฟเพิ่มก่อนนะครับผมมันไม่น่าพอหรอก น่าจะเพียงพอ โอเคตอนนี้ผมได้เปลี่ยนใจใหม่แล้วครับผมก็คือว่า มันน่าจะใช้เยอะแน่นอนถ้าจะใช้เป็นพื้นไม้นะครับผมเพราะฉะนั้น เราเลยต้องทำการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ แปรรูปไม้แบบ เอ่อหกสิบสี่ ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็คือ แปรเต็มที่เลยอะถ้าไม่พอก็ทำเพิ่มได้เรามีไม้เหลืออยู่นะครับผม แต่ หลังจากรอบนี้ผมว่าเราต้องฟาร์มไม้เพิ่มแน่นอนนะครับ เราจะเอากระจกทั้งหมด ห่างกันระยะสัก สองบล็อก อ่า ไม่รู้พอป่ะนะ อืมมันจะพอดีนะผมว่ามันน่าจะพอดี
โอเค ปื๊ดตามพ่อมา ปื๊ด เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดีครับพ่อ
พ่อสัญญาว่าพ่อจะสร้างบ้านให้เอง part หน้าเราอาจจะทำบ้านให้ปื๊ดนะครับผม ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับผม อ่า มาเลยปื๊ด นี่ครับพ่อ ปื๊ดมาลูก เปิดออกมาลูก เดี๋ยว มานี่นะ เปิดมานี่ก็ นั่งงี้เหมือนเดิม ก็บ้านไว้ลูก จากนั้นผมก็ จะทำการนะครับผม นี่อันนี้คือของที่เราจะใช้ทำในวันนี้นะผมก็จะใช้ถังน้ำ ทั้งหมด เจ็ดถัง แล้วก็ dispenser ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับผม ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายๆครับ อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าน้ำเนี่ย มันไปไกลได้สุด กี่บล็อกเนี่ย ไกลสุดได้กี่บล็อกนะครับผม ซึ่งผมได้ทำการคำนวณมาแล้ว น้ำเนี่ยจะไปไกลได้สุด เก้าบล็อกโดยประมาณนะครับผม ประมาณเก้าบล็อกนั่นแหละ แล้วเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมขอทำการ ปุ๊บวางก่อน อ่าขอหยิบกัน คือเราต้องทำการ คิดก่อนว่าตรงไหนมันควรจะมีน้ำ ซึ่งในความคิดผมนะ เราควรใช้ข้างๆให้มันเกิดประโยชน์ ก็คือให้ข้างๆเนี่ยมีน้ำนะครับผม แล้วเราก็เอาสแลบวางไว้แบบนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับผมเราจะเอาตรงนี้มาทำเป็นที่เก็บ ไอเทมนะครับผม ตรงนี้จะเป็นที่เก็บไอเทมเนาะ ซึ่งไอเทมมันจะไหลมาตรงนี้ เดี๋ยวสาธิตให้ดูก็ ปลูกก่อนอันดับแรกเราต้องปลูกก่อน โอเคแล้วก็ปลูกตรงนี้ นี่ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผมเราก็ทำการกดชิปวางกล่องวางกล่องวางกล่อง อ่า แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันครับก็กดชิปวางครับ ชี้ตัว hopper ไปที่กล่องนะครับ ก็ประมาณนี้ ถามว่าทำไมผมถึงต้องแยกอย่างนี้เพราะว่า บางกล่องมันมันจะโดดเดี่ยวไงก็เลยทำแบบนี้ให้มันสวยๆแล้วก็ ลองทดสอบก่อน นะครับ
You suck!
โอ้โอ ดูเหมือนว่าบล็อกบางบล็อกมันจะขวางไว้นะ อืม วิธีแก้ปัญหานะครับผม ทุบมันทิ้งไปเลย แล้วลองใหม่ คือเห็นป่ะเศษพวกเศษพวกนี้มันจะกระเด็นออกมา มันก็เลยจำเป็นต้อง ทำใหม่ ซ่อมนะครับผมเราจะต้องซ่อมมันก่อน โดยวิธีการทำให้มันไม่กระเด็นออกมาอย่างเงี้ยก็ง่ายมากครับ เพียงแค่เราทำการทำแบบนี้ โอเคก็
Nope.
อ๋อ เอาใหม่ แล้วอันนี้ไม่ใช่น้ำ ได้ไหม ได้ไหมผมอยากรู้ โอเค สวยงามครับ เห็นปะมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ เออ ตรงนั้นต้องไม่มีน้ำเนาะ โอเค ตามนั้น ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆกด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน